ว่าไงจ๊ะมหาตามีอะไร
อ๋อ แม่ฝากอันนี้มาให้ครับตา
ไหนตาดูสิ
นี่ครับ
อ๋อผลไม้นี่เอง อย่างดีเลยนะเนี่ย อืม จากป่าวิเศษนี่ ขอบใจแม่เราด้วย
เจ้ามอกกลับเถอะ ไม่เล่นแล้ว จะไปไหนของเจ้าน่ะ ทำไมหิมะถึงสีดำล่ะมอก แปลกจัง นั่นอะไรน่ะ มอกนั่นปีศาจฮัน รีบกลับไปหาแม่กัน แม่ฮะผมขอโทษฟื้นขึ้นมาสิ แม่ ท่านผู้เฒ่าจิ้งจอกช่วยแม่ของข้าด้วย
เจ้าต้องไปสู้กับอสูรกายหัน ถึงจะช่วยได้ เอาพลังของข้าไปฆ่ามันซะ
นี่สินะทางเข้าของแดนเวท
ดูวังเวงจัง
อ้าวมอกเจ้าพูดได้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ข้าได้พลังวิเศษจากท่านผู้เฒ่าไง เด็กน้อย เจ้าจะไปไหน ไม่กลัวโดนสาปเหมือนข้า ข้าเฝ้าประตูนี้มานานมาก เจ้าหันสาปข้าอยู่ตรงนี้ ถ้าเจ้าเข้าไป เจ้าไม่ได้กลับออกมาแน่
แต่ข้าต้องเข้าไปเพื่อนำของวิเศษกลับมาช่วยแม่ข้า
งั้นพลังนี้จะปกป้องเจ้า
เจ้าจะแปลงร่างตัวใหญ่ทำไม เจ้ามอก
พลังข้าเหลือเฟือ ขอใช้หน่อย ข้าว่าต้นไม้มันขยับอยู่นะนั่นน่ะ
มันก็ไหวปกตินั่นแหละ
นิก ถ้าเข้าไปแล้วไม่ได้กลับออกมาล่ะ จะทำไง
แล้วทำไมเราต้องไปช่วยแม่นะ ได้โปรดเปิดทางให้ข้าด้วยเจ้าเป็นใครบังอาจเข้ามาในแดนปีศาจข้าต้องการผ่านไปเท่านั้นมอกรีบไปเถอะ
ทางนี้เลยนิก เร็วเลย ข้าไม่อยากเข้าไปเลย ดูสิน่ากลัวจัง ท่านอสุรกาย มีเด็กเข้ามาในดินแดนของเรา เด็กงั้นเหรอ มันเป็นใคร มันมาพร้อมกับดาบวิเศษนะท่าน ส่งปีศาจไปจัดการมัน
ย่า
เจ้าว่ายังไงนะ สมุนของท่านโดนเจ้าจิ้งจอกจัดการมาเลยท่าน งั้นข้าจัดการมันเอง
เจ้าฮัน เจ้าต้องชดใช้ให้กับแม่ข้า ให้หมู่บ้านของข้าด้วย ม็อบระวัง ม็อบหลบ ม็อบเลือดเจ้าออก
ข้าไม่เป็นไร เราต้องรวมพลังสู้กับมัน
เพื่อแม่และหมู่บ้านของฉัน นี่สินะดวงใจแห่งชีวิต เราต้องรีบไปแล้วล่ะ หวังว่าจะช่วยแม่และทุกคนได้นะ นี่ฮะแม่ เดี๋ยวแม่ก็ฟื้น ได้โปรด ฟื้นเถอะแม่ หลายวันแล้ว แม่ครับ